สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับเราจะมานำเสนอรถห้องเย็นนะครับแต่ผมต้องบอกเน้นย้ำอย่างนี้นะฮะว่าการใช้งานของรถคันนี้เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าซื้อมาจอดก็เลยว่าได้นะครับที่สำคัญรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะเป็น TOYOTA HILUX REVO นะฮะ สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้านะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรถห้องเย็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยสนใจและกำลังตามหา รถประเภทนี้กันอยู่เยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรงานเกี่ยวกับ frozen นะครับพวกอาหารพืชผักผลไม้นะครับหรือว่าสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับจิปาถะทั่วไปที่ต้องการใช้อุณหภูมินะครับรถห้องเย็นถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งรถประเภทสำคัญนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับการใช้งานตัวรถน้อยไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับจบเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับรถตอนเดียวหรือว่ารถห้องเย็นแบบนี้การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับเน้นย้ำเลยการใช้งานน้อยตัวรถเดิมโรงงานนะครับตัวบอดี้ไม่ได้ตัดต่อผิดกฎหมายสีขาวเดิมๆนะครับในส่วนของตัวที่เป็นกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีดำด้านนะครับเดิมๆนะฮะตัวหน้าคางหมูสีดำนะครับส่วนโลโก้นะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับคันนี้เนี่ยผมต้องเน้นย้ำอีกอย่างนึงนะฮะคือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแต่เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาทำแบบเป็นเต็มๆอีกทีนึงนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับตรงนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้นะครับจิ๊บจิ๊บจ้อยๆแบบนี้นะครับถามว่าเราให้คุณลูกค้าไม่ได้เหรอให้ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่อง จี ดี กันต่อนะครับ สองจุดสี่ จี ดี นะฮะอันนี้คือในส่วนของตัวเครื่องนะครับอันนี้ผมให้คุณลูกค้าเห็นสภาพตัวรถที่เข้ามาใหม่เลยนะครับอาจจะมีเลอะฟงเลอะฝุ่นอะไรอย่างนี้บ้างแต่ถ้าเกิดถามว่าการใช้งานเนี่ยน้อยแน่นอนนะครับส่วนของตัวคันหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะหรือว่าสติ๊กเกอร์มอกนะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะตัวนงตัวน็อตอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครเอาปากแจไปไขเล่นเด็ดขาดนะครับทั้งขึ้นชื่อได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับหรือว่าในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับไม่ได้ตัดต่อผิดกฎหมายหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับเรารับประกันเลยเราขายแต่รถสวยอย่างเดียวนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่ด้านข้างกันต่อส่วนของตัวด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีขาวนะฮะเสมอจรดด้านท้ายนะครับเอาเราพูดกันง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นรถห้องเย็นแบบนี้ก็คือหัวกระสือนั่นเองนะครับตัวรถสวยนะฮะส่วนตัวลงตัวล้ออะไรอย่างนี้ถ้าเกิด มันเป็นล้อกระทะนะครับแน่นอนอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเป็นพวกล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นแบบแก้มข้างนะครับตัวรถด้านข้างไม่มีอะไรมากนะครับหัวกระสือรถห้องเย็นนะฮะกันศาสตร์นะครับตรงนี้มีติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละนะครับจุดไฮไลท์เลยนะครับนั่นคือในส่วนของตัวตู้และก็แอร์นะครับเป็นแอร์ MPC นะฮะรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเน้นย้ำเลยว่าตัวแอร์คอมแอร์ตัวใหม่นะครับ MPC ความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับตัวตู้สวยนะฮะสีขาวเนียนๆนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับในส่วนของตัวแชททรงแชสซีนะฮะที่เติมน้ำมันอะไรแบบนี้ก็คือทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจากป้ายแดงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าครบเลยคุณลูกค้าจะเอาไปทำอะไรเพิ่มครับไม่ต้องแล้วนะฮะถ้าเกิดออกจากร้านเราไปนี่ก็คือสามารถวิ่งงานรับงานได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น ซี พี เซเว่น Makro นะครับพวกตามห้างบริษัทอะไรต่างๆหรือว่าตามร้านอาหารดังๆนะครับตรงนี้เนี่ยพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับอุณหภูมิติดลบได้นะครับสิบห้า ยี่สิบ ก็อยู่ที่การใช้งานคุณลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดใครเล่น MPC มาอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะคล่องแคล่วเลยนะครับและสำหรับตัวที่เป็นปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับในส่วนตัวล้อหลังเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าต้องการเป็นกระทะผ่า สิบ เจ หรือว่า สิบห้า นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้เดี๋ยวเราใส่เป็นยางพวก เอ็กซ์ ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยสบายๆอยู่แล้วนะครับตรงนั้นว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการบรรทุกเยอะมั่งใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนตัวด้านหลังตู้นะครับก็จะมีที่ปีนตัวกันชนท้ายนะฮะหรือว่าที่ปีนเข้าตู้อะไรเงี้ยมีมาให้พร้อมเลยนะฮะไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับและนี่คือในส่วนของตัวด้านหลังตู้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนก็ใช้งานได้นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับอ่า ก็จะเป็นตู้สแตนเลสนะครับสภาพสวยมากนะครับแผ่นกันความเย็นนะครับตัวคอมแอร์อะไรอย่างเงี้ยคือมันใหม่มากนะครับไฟเพดานนะครับย้ำนะฮะเดี๋ยวเราล้างความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกลับมาทำรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันใจร้อนนะครับก็เลยให้คุณลูกค้าอยากดูสภาพสดๆตัวรถที่เพิ่งเข้ามาก่อนนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจเพิ่มเติมยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับได้รถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้คุ้มแต่คุ้มแน่นอนครับอันนี้เนี่ยคือในส่วนของตัวด้านนอกนะครับต่อไปเนี่ยเราไปไล่ในส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อไปครับเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับในส่วนของตัว Revo เนี่ยนะฮะสำหรับภายในก็จะเป็นสีดำนะครับคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาด้วยกันถึงสามจุดนะฮะนั่นคือฝั่งคนนั่งข้างคนขับหนึ่งใบนะครับตรงพวงมาลัยคนขับหนึ่งใบนะครับแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับอีกหนึ่งใบนะครับส่วนคอนโซลกลางนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับแล้วก็ตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะทุกอย่างเล่นได้ตามปกตินะครับแอร์นะฮะเป็นแบบปรับ manual นะครับตรงนี้ก็คือแบบตอนเดียว step แบบที่เราเห็นเห็นกันมาหลายๆคลิปเลยนะครับแต่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ปรับอุณหภูมินะครับหรือว่าตัวเปิดตัวเซตนะครับตรงนี้เนี่ยใช้งานได้หมดนะฮะพวกละลายน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับครบเลยนะครับอย่างที่บอกนะฮะมันเป็นแอร์ตัวใหม่นะครับ MPC เนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยรับรองว่าวิ่งฟอร์เซนได้แน่นอนนะครับที่เหลือเนี่ยคุณลูกค้าลองมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับไม่ว่าจะต้องการอุณหภูมิติดลบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเราจะ test ให้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าใครเล่น MPC มาอยู่แล้วนะครับน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับพวกตู้คอมแอร์อะไรพวกนี้มาซะเยอะนะครับตรงนี้ก็สามารถมาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับได้นะครับรับรองคุณลูกค้าได้รถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับ ในส่วนของคันนี้เนี่ยอีกอย่างนะฮะก็มีในส่วนของตัวกล้องหน้ารถนะครับอันนี้เนี่ยติดมาให้จากป้ายแดงแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไปติดเองเนี่ยมูลค่าเกือบ หกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้กล้องหน้ารถโตโยต้านะครับไม่ต้องทำเพิ่มมีให้ครบเลยนะครับส่วนคันนี้เป็นตัว J ไฟฟ้านะฮะก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับกุญแจรีโมทอะไรแบบนี้ทุกอย่างครบหมดนะครับแล้วก็เป็นรีโวตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่หน้า change แต่มันเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะเป็นตัว สอง จี ดี แต่ว่าเป็นตัว หก เกียร์แล้วเรียบร้อยนะครับนี้ก็เพิ่มอัตราทดขึ้นมานะครับถือว่าประหยัดน้ำมันนะฮะ สองจุดสี่ เนี่ยของรีโวประหยัดน้ำมันมากนะครับถ้าเกิดใครแบบเร่งในแบบรอบที่กำลังสวยๆหน่อยนะครับหรือว่าวิ่งในระยะทางไกลเนี่ยผมเชื่อว่า สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันเยอะมากนะครับในส่วนตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆโรงงานเลยนะครับอย่างที่อันเกริ่นไปในช่วงตอนต้นคลิปนะฮะว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมันเป็นปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับในส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลนะครับคุณลูกค้าลองคิดดูนะฮะรถห้องเย็นนะครับที่เราเห็นวิ่งกันตามท้องถนนทั่วไปยังไงเนี่ยมันก็ต้องใช้งานหนักอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครซีเรียสในเรื่องตัวเลขไมล์นะครับขอแนะนำเป็นคันนี้เลยจบแน่นอนนะครับใครต้องการรถป้ายแดงที่มาอยู่ในคราบของมือสองทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสนใจเป็นคันนี้ติดต่อเข้ามาได้นะฮะไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวสภาพภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวไงอย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดรถมันล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วอีกรอบนึงเดี๋ยวอ่านเอามาทำคลิปลง YouTube ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่เลยเบื้องต้นเลยอยากให้คุณลูกค้าเห็นแบบสภาพสดๆเรียวๆตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมเชื่อนะฮะว่าอยากจะดูแบบนี้เนี่ยกันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถกันดูอีกทีครับไปเราดูรถห้องเย็นคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะไม่พลาดไม่ได้เลยในเรื่องของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA HILUX REVO นะฮะ สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้านะครับหัวกระสือรถห้องเย็น MPC นะครับความสูงเมตรแปดสิบนะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงนะฮะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ถูกกว่าคุณลูกค้าไปออกป้ายแดงถึง สองแสน นะครับตรงนี้เนี่ยตัวรถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับพร้อมวิ่งงานพร้อมรับงานได้ทันทีนะครับจะซื้อสดก็ว่าไปนะครับหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าสะดวกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยปีใหม่การใช้งานน้อยนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังดูคลิปนี้อยู่และอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ